ทัศนัยภูวดลเดินให้มันดูมีชีวิตชีวาหน่อยได้ไหมเดินเหมือนคนใกล้จะตาย
ผมขอโทษครับคุณแม่
หุบปาก อย่าเรียกฉันว่าแม่ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ว ต่อหน้าคนห้ามเรียกฉันว่าแม่
แต่แม่ก็คือแม่นะครับ
อย่าพูดแบบนี้ จำใส่กระลาหัวแกเอาไว้ อย่าเรียกฉันว่าแม่โดยเด็ดขาด
แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไม่อยากแต่งงานครับ
ทัศนัย
ลูกอยู่ทางนู้น
ว่าจะออกมาข้างนอก อย่าให้ลูกนอกสมรส หรือว่าลูกนอกคอก มาย่างกรายในครอบครัวของเราอีกฉันบอกกี่ครั้งฉันเตือนกี่ครั้งแล้ว แก แกมันเป็นเพียงแค่ อุบัติเหตุทางอสุจิของฉัน
แต่ว่า ผมก็เคารพท่านเหมือนท่านเป็นพ่อแท้ๆของผม
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ